虎墩儿，去把院子扫了。
哎呀，刺挠啊，说不上那闹心巴拉。哎呀，难受啊，贼嘎达够不着啊。
啥也不是。
สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ และในเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลาเป็นครั้งที่สองค่ะ ที่หาคำตอบโดยการคูณค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งสัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง ครั้งละสี่สิบนาที สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ จากโจทย์นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายทั้งหมดเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ และสิ่งที่โจทย์บอกล่ะคะ ใช่ค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง ครั้งละสี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะนักเรียนว่าในโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบค่ะ ในโจทย์ปัญหาข้อนี้ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าในสิ่งที่โจทย์ถามมีคำว่าทั้งหมดใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะจำได้ว่าเมื่อไหร่ที่โจทย์ปัญหามีคำว่าทั้งหมด นั่นหมายถึงการนำมารวมกันก็คือวิธีบวกใช่ไหมคะ แต่นักเรียนคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ นักเรียนจะดูที่สิ่งที่โจทย์ถามตรงคำว่าทั้งหมดไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนไปสังเกตที่สิ่งที่โจทย์บอกค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์บอกมาสองอย่างใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์บอกอันแรกคือ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกายสามครั้ง มีหน่วยเป็นครั้งนะคะ และสิ่งที่โจทย์บอกอันที่สองก็คือ ครั้งละสี่สิบนาที ซึ่งอันที่สองมีหน่วยเป็นนาทีใช่ไหมคะ จากสิ่งที่โจทย์บอกมาสองอย่างนี้ หน่วยไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถนำมารวมกัน หรือนำมาบวกกันได้นะคะนักเรียน ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่นักเรียนเห็นสิ่งที่โจทย์ถามมีคำว่าทั้งหมด ให้นักเรียนกลับไปสังเกตดูสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์บอกนั้นให้หน่วยมาเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าให้หน่วยมาเหมือนกัน เราสามารถนำมาบวกกันได้ค่ะ แต่ถ้าให้หน่วยมาไม่เหมือนกัน ให้นักเรียนคิดไว้เลยนะคะ ว่านั่นคือวิธีคูณนั่นเองค่ะ ฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เราจะหาคำตอบได้โดยการนำระยะเวลาที่ใช้ออกกำลังกายแต่ละครั้งคูณกับจำนวนครั้งนั่นเองค่ะ วิธีทำ สัปดาห์นี้ออมสินออกกำลังกาย สาม ครั้ง ออกกำลังกายครั้งละ สี่สิบ นาที ใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด สาม คูณด้วย สี่สิบ จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน นักเรียนสามารถนำไปตั้งคูณในกระดาษทดได้นะคะ จะได้ว่าใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด สาม คูณ สี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ เอ๊ะ นักเรียนคะ อย่าลืมนะคะว่า หนึ่ง ชั่วโมงของเรามีแค่ หกสิบ นาที ฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนี้ก็เท่ากับกี่ชั่วโมงคะ ถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนี้จะเท่ากับ สอง ชั่วโมง ฉะนั้นเราจะมีอีกบรรทัดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ หรือ สอง ชั่วโมง ข้อนี้จะตอบได้ว่า สัปดาห์นี้ออมสินใช้เวลาออกกำลังกายทั้งหมด สอง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เป็นเวลา ห้า วัน ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ โจทย์ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมดเท่าไหร่ และสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เป็นเวลา ห้า วันค่ะ เราจะมาพิจารณาวิธีหาคำตอบกันนะคะ โจทย์ปัญหาในข้อนี้เราจะหาคำตอบได้โดยการนำระยะเวลาที่ใช้ซ้อมฟุตบอลแต่ละวันมาคูณกับจำนวนวันนั่นเองค่ะ เราจะไม่นำมาบวกกันนะคะ เพราะสิ่งที่โจทย์บอกอันที่หนึ่งมีหน่วยเป็นชั่วโมงและนาที แต่สิ่งที่โจทย์บอกอันที่สองมีหน่วยเป็นวันค่ะ คนละหน่วยกันไม่สามารถนำมารวมกันได้นะคะ มาดูที่วิธีทำค่ะ ในโจทย์ข้อนี้ในส่วนของการแสดงวิธีทำมีหน่วยชั่วโมงและนาทีใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนแยกหน่วยไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ จะได้ว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลวันละ หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เป็นเวลา ห้า วัน ตรงนี้นักเรียนจะต้องเขียนหน่วยว่าวันด้วยนะคะ เพราะสิ่งที่โจทย์บอกมาเลข ห้า ตรงนี้คือเป็นเวลา ห้า วันค่ะ ไม่ใช่ ห้า นาทีนะคะ ฉะนั้นนักเรียนเขียนหน่วยต่อข้างหลังนี้ได้เลยค่ะ ต่อไป ทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด เมื่อสักครู่เราบอกว่าเราจะหาคำตอบโดยวิธีคูณ ดังนั้นเราจะเริ่มคูณจากข้างหลังไปข้างหน้าทีละหน่วยนะคะ เริ่มจากนำ ห้า วันไปคูณที่หน่วยนาทีก่อนค่ะ ห้าคูณห้า ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ต่อไป ห้าคูณสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบ บวกตัวทด สอง ได้เท่ากับ ยี่สิบสอง เขียน ยี่สิบสอง ลงไปตรงนี้เลยนะคะนักเรียน ไม่ต้องใส่ สอง แล้วไปทด สอง ที่ตรง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังคูณอยู่ที่หน่วยของนาทีค่ะ จะไม่มีการทดข้ามหน่วยไปนะคะนักเรียน ต่อไปเราจะนำ ห้า วันนี้ไปคูณที่หน่วยชั่วโมงค่ะ ห้าคูณหนึ่ง ชั่วโมงได้เท่ากับ ห้า ดังนั้นจะได้ว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด ห้า ชั่วโมง สองร้อยยี่สิบห้า นาที นักเรียนคะ หนึ่ง ชั่วโมงมีกี่นาทีนะคะ เก่งมากค่ะ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที หรือ หกสิบ นาทีเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ดังนั้น สองร้อยยี่สิบห้า นาทีของเราเท่ากับกี่ชั่วโมงกี่นาทีคะ เก่งมากค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า นาทีก็เท่ากับ สาม ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถนำไปคิดในกระดาษทดได้นะคะ จะได้ว่าหรือ แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที แปด ชั่วโมงนี้มาจากไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ แปด ชั่วโมงนี้เกิดจากการที่เรานำ สาม ชั่วโมงจากการเปลี่ยน สองร้อยยี่สิบห้า นาที เป็นหน่วยชั่วโมงกับนาทีเมื่อสักครู่นี้ รวมกับ ห้า ชั่วโมงที่เราคูณได้แล้วเป็น แปด ชั่วโมงค่ะ ส่วน สี่สิบห้า นาทีก็คือนาทีที่เหลือนั่นเองค่ะ ดังนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้จะตอบว่าทีมหมูป่าใช้เวลาซ้อมฟุตบอลทั้งหมด แปด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนพอจะทำแบบฝึกหัดได้ไหมคะ ถ้างั้นคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ในหน้าที่ แปดสิบแปด ค่ะ แบบฝึกหัดง่ายมากเลยค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดมีอยู่สองข้อ ซึ่งนักเรียนจะต้องเติมตัวเลขแสดงจำนวนพร้อมเครื่องหมายคูณหรือเครื่องหมายหาร ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราเรียนเครื่องหมายอะไรไปคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราเรียนเกี่ยวกับเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนอย่าเผลอใส่เครื่องหมายหารมานะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งงานให้คุณครูในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันในคลิปบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ